ได้สองคันรถเนี่ยก็ขายได้หน่อยนึง
แซ่บอยู่ปะ
ครับ
ได้แกเขากอง กินข้าวนำน้ำหน่อยคนงามเด้อ
มาเอิ้นนะพี่ได้ไหม
เออ
พักงานมากัน
อ๋อ
อายท่ายกัน
ตัวมากลมัน
ยกไปยกมาแล้วว่าคิดฮอดสาวสังทองอยู่ลืมเอาก้างมันออก
ข้ามก้างมันสวยนะ
เป็นได้มันปีนี้
กาถือว่าใหญ่งามเนาะปีแรกที่เฮ็ด
ได้หลาย
ได้หลายเติบ
มื้อนี้ขายจากรถแล้วมื้อนี้นะ
หารถหากก็จะเป็นรถคันที่สอง
รถอีสอง
อันนี้จะเป็นรถคันที่สองเลย
น่าจะประมาณ
แม่นน่าจะประมาณได้ประมาณ7 หรือ 8 ต้นนี่แหละ
7 8นี่ได้พี่น้องเอ้ยผู้นี้เราเป็นเอื้อยเจ้าของสวนมันเนาะซื้อจังได๋ก็
ซื้อฟ้า
ทักทายสวัสดีพี่น้องเบิดสุภสุคนเด้อสวัสดี FC ทางฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หันว่าวตันมาสวนมันพี่น้องเอ้ย มาครั้งแรกนะบ่เคยมาขุดมันจากเถื่อมื้อนี้นี่ถือว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่พี่น้องเอ้ย มาขุดมันช่วย อยู่ที่แหละทางเมืองปักสันพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้หัน ทางเฮานี่ก็ได้ขุดไปแล้วในบางเช้านี้เนาะ ตอนนี้ก็จะได้พักเที่ยงกินข้าวสวยได้พี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศการกินข้าวสวยมื้อนี้หันมานำกันหลายคนเติบ ประมาณ10 กว่าคนมาช่วย ทางนี้ก็กำลัง เตรียมเครื่องอยู่ของกิน อาหารการกินเท่ามื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรได้พี่น้อง มีลาบนกแล้วก็แกงผักกาดใส่กระดูกนะ
เอกใส่หมวกกันน็อกเลย
นี่อันนี้มันโอ้ผักสะเดานี่เนาะ โอ้สะเดาขมพี่น้อง กับลาบนกเข้ากันน้ำล่ำเลยมื้อนี้นะ
พอแล้วพอแล้วก็จะเริ่ม
ข้าวเขาก็ได้มีทิปข้าวได้พี่น้องบรรยากาศกินข้าวอยู่ให้อยู่นา
นี่นี่เส้นนี้ไหม
โอ้ตายแล้ว
นี่ก็เจ้าของสวนอันนี้
แต่งแก้วกินส้ม
เจ้าของสวนมานั่งยิ้มเป็นวนอยู่ซื่อๆบ่ได้อย่างเดียว
ไม่มีมาสาว
ถือลำโพงมา มื้อนี้อากาศร้อนร้อนมื้อนี้นะ
ไม่อยาก
นี่ได้มื้อนี้นี่ ทีมงานผู้หญิงนี่โอ้โต
อายและตันพาเข้าไรเหือแหละ
แข็งแรงขนาดยก มันต้นขึ้นรถนี่โป้
มันหูเที่ยงคนที่ดี
เออแม่น
ลืมเลย
โยนให้เจ้าที่เจ้าฐานกินแน่ กินคำใหญ่บ่เจ้าที่เจ้าฐานเลย คำซุนี่บอกเอาคำซุนี่นะเจ้าที่เจ้าฐาน
เอออย่ากองต่อยวะ ฝากช่องน้องฟ้า Channel
เป็นอะไร
แหบเข้า
ผมปิ๊กเหรอ
กูมิดกันได้เลย
โอ้ยเนาะ
มันทึกลม
แซ่บก็มาแซ่บ
ข้าวเลยน่ะ
ปั่นเลยได้
มันปิ่นมุมุเนอะ
นิดนึง
มาทุกคนกิน
ไอ้ปิ่นอันนั้นละเหมือน
มันต้องแบบ
เฮ้ยชวนพี่ FC กินข้าวแน่ อายอาย เอ้ยตัดเอา
นั่นไหนว่าลืมแล้วไปติงกับ
ข้าวเด้อตัดเอาตอนงานเด้อกินข้าวน้ำนั่งหน่อยคนงามเด้อ
มาเอิญนะพี่ได้ไหม
เออ
พักงานมากัน
อ๋อ
อายได้กัน
ป้าเอาคำหน่อยมัดนึ่งเลยได้
ลองมาดู ผักสะเดาหัน
ลองผักสะเดาเบิ้ง
อืม
ใส่ลองมา มัดนึ่งเลยบ่
ผมคักเยอะบอก
บุญบ้านก้นมันบุญบ้านก้นมัน
เฮ็ด
คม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 
ตอนได้กินแต่ผมก้อนแล้วนี่
นี่ให้เด้อ
ใช่มันสิดังฮะ
อืม
สุดยอดเลย
แล้วกระตากันหมดแหละเลือกจังเลยเนี่ย
กินข้าวยาแล้วกินส้ม
แซ่บ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม แซ่บแซ่บแซ่บเอาอย่างไรเนาะ
เรียนปัญญาไม่รู้
ปลาแดกดิบอ่ะนี่
กินบ่พอแล้วนั้น
บ้าน
บ่
นัวเป็นนัวนัวนัว
เอาน้ำไอ้หมอดนี่
นัวสุดยอดเนาะส้มสุดยอด
ไอ้หมอด
เจ้าเบิร์ดเลียด้วย ปลาทุกคนกินข้าวแล้วเราก็พากันกินส้มต่อเลยเนาะ
เอามี
อย่างนัวกว่านะ พูดแล้วว่าบ่เว้านำแหละ
นี่เราผู้บ่าวเมืองสังทองนี่เนาะ
เออ มาแต่เมืองสังทองอันนี้นะ
เดินทางมาแต่ไกลได้ยกมันได้พี่น้อย
มาปักฟันมายกมันนะ มาแต่บักไก่มาแต่ต่างประเทศ
จากลาผู้สาวเพื่อมากลมัน
ยกไปยกมาแล้วว่าคิดฮอดสาวสังทองอยู่ลืมเอาก้างมันออก
ข้ามก้างมันเสยนะ
บ่ได้นะนี่นะ ยังคิดฮอดสาวเมืองสังทองอยู่สิ
ผู้สาวไปน้ำบวนบ้าเมื่อบ่เหรอ
บอกกับเราลงไปได้ส่งขันรถเดี๋ยวไข่ไปหน่อยนึง
แซ่บอยู่ปะ
ครับใหญ่แกก็กองใหญ่ก็กองน้ำ
แล้วตอนเช้าเรามีกระทะคนแล้วโอ้ยคน
อยู่ทุกคนเลย เรามาแต่ประมาณ7-8 โมงเช้านะ นี่แหละหาก็ได้มันบ่ได้ถึงรถนะ แต่ว่ามานำกันนี่เกือบ10 กว่าคน มันปีนี้ก็ราคาเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะพรรณนานะทุกคน ถือว่าต้นหนึ่งนี้ได้ประมาณล้านหนึ่งล้านปลายน้อยเดียว ราคามันก็ตกต่ำ อันนี้ได้นี่ แข็งแหงขนาดเลยนี่ ยกถังมันขึ้นนี่ผู้เดียวเลย เป็นผู้หญิงเลยพี่น้องไง ปิดหน้าปิดตาไปอย่างมันแดดฮ้อน
ว่าซื่อๆได้อีแล้ว
สวนมันนี่ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อยประมาณอยู่ 3-4 ไร่นี่แหละ เผื่อมือก่อนมือหลังหันแม่นพากันมาตัด กลางมันหดเอากระซ่ามานี่นะ โอ้ นี่นะน้องสาวเอากระซ้ำ เพราะว่าเป้าหมายตอนสวยนี่ของพวกเราก็คือ ให้มันเต็มรถ เพื่อจะเอาไปขายรอบแรกก่อนพี่น้อง
ไปเบิ่งคนงัดเลยไหม ไปเรื่องคนงัด
ยังประมาณอยู่ หลายเติบได้จึงเต็มคันรถเนี่ย คนมาเรื่อยๆย้ายบอนไปเอามาไหม้แบบนี้นะ ใกล้เต็มแล้วเนาะ
เอาดิ
ไปกองมันเฮา เปลี่ยนบอนไม้แบบนี้นะ ยังดีที่รถเข้ามาได้ เป็นอะไรเฮ็ดเวียกนะ
เมื่อย
เมื่อย โอเคอยู่ว่าล่ะ
โอเคอยู่
เนี่ย ได้หาผู้บ่าวมาช่วยนะได้เถอะนานะ
ผู้บ่าวนอนบ่ตื่น
ผู้บ่าวนอนบ่ตื่น โอ้ยผู้บ่าวนอนบ่ตื่นวันนี้นะ เฮ็ดจังได๋สิให้ผู้บ่าวตื่นโทรก็ แกงแห้งได้พี่น้องไอ้น้องสาวนี่ อายุจักปีแล้วก็
15
15 ปี
ปี
ไปเห็นหน้าเขาตาเลยวันนี้
ฮ้อน
ฮ้อนเนาะ ตอนนี้แดด จางป้างเลยเด้อพี่น้องประมาณอยู่2 โมงนี่แหละ แต่พวกเราก็ลุยงานเพื่อให้มันเต็มรถคันนี้จะได้ไปส่งโรงงานบัดนี้นะ เอ้าลุยต่อบัดนี้นะ พูดแหละพี่น้อง ยามมื้อแรงพูดแหละ นี่สิได้เห็นบรรยากาศคักๆเพราะว่าตอนนี้อันแดดฮ้อนผู้ใดก็ปกหน้าปกตาเบิดเลยนะ ฮึบ เนี่ยนี่เราเก็บมันนี่นะ เงิน YouTube บ่พอใช้อันนี้นะได้พากันมาเก็บมันบัดนี้ เงินบ่
แม่นะทุกคนเงิน YouTube บ่พอใช้ เงิน YouTube บ่พอใช้พากันเก็บมัน
นี่เฮ็ดสวนมันบัดนี้นะ มันเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
ควรอยู่เด้ออย่างดังต้องสู้ความแข็งแห้งเนาะ
ต้องให้ผู้หญิงแน่เฮ็ด กระตา พี่ มันนะก็งามแท้งามมากเลยพี่น้อง ปลูกหมดปีได้อันเดียวพี่น้องเอ้ย คักสุดอันนี้ <laughs> โอ้ย
เอาไว้เถาะ
ปิดหน้าปิดตาหมดได้ทุกคนเลย เพราะว่ามันฮ้อนมื้อนี้นะ
ฮ้อนแน่
ปกติมันสิอากาศกะช่วง 4-5 มื้อหลังนี่หนาว 2-3 มื้อมานี่ เป็นนำบ่าวตันมาเฮ็ดสวนมันบ่พี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า แต่ว่าเฮาก็จะค่อยเฮ็ดไป
เนี่ย เราจะให้หาม
หาม ใช้แรงงานผู้หญิงมื้อนี้นะ <laughs> หามอันนี้ คุณ หากมันก็ได้ ทุกคน ถือว่ามื้อนี้นี่เฮาเอาไปขายลวดหนึ่งอะนะ ได้เงินเพียงแต่ 3 ล้านปลายกว่ากีบหนึ่งนะ หลังจากที่ข้อยได้มาเฮ็ดมื้อนี้นี่ โอ้ เข้าใจเลยว่าอาชีพการปลูกมันนี่ก็บ่แน่นอนเลยพี่น้อง บางปีก็ได้ราคาดี แต่บางปีก็ราคามันตกเนาะ เฮาก็กำหนดราคาเองบ่ได้นะ แล้วก็กว่าจะได้เงินกีบหนึ่งนี่ถือว่าหนักหน่วงพี่น้อง แต่ก็จำเป็นต้องได้สู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอาชีพของคนลาวเฮาส่วนหลายแม่นรายได้หลักก็มาจากสวนมันแหละพี่น้อง คันบ่เฮ็ดอันนี้ก็รายได้มันก็บ่พออยู่พอกินในครอบในครัวนะ เฮาก็ต้องได้มาเฮ็ดปลูกมันนี่เสริมเข้า เป็นจั่งใดมื้อนี้เฮ็ดสวนมันนะ
เมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อย
เมื่อย เห็นราคามันแฮงเมื่อย
เห็นราคามันแฮงเมื่อย
แม่น
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดยูทูบหั่น ชื่อช่องว่าจั่งใดก็
ชื่อช่องว่าน้องฟ้าสาวลาว
มีคนติดตามเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
พันปลาย
พันปลายเลย
1,800 1,900 นี่แหละ
โอ้ เกือบหมด 2,000 เลย ซ้ำช่องบ่าวตันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไวไวไว ช่องบ่าวตันนี่คนติดตามน้อยแท้น้อยบ่า เฮ็ด 2 เดือนคน 2,000 ติดตามพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากติดตามเด้อ
ฝากติดตามช่องน้องฟ้าหน่อยเด้อ ตัวข้างหน้าเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน เขียนว่าน้องฟ้า
เดี๋ยวข้อยสิขึ้นชื่อช่องไว้ให้นะทุกคน
และตัวอันทางหลังเขียนเป็นภาษาไทยเนาะ คือน้องฟ้าสาวลาว ฝากไปติดตามฟ้าหน่อยเด้อ
เอาเด้อเต็ม
แถวนี้มันน้อย
เรื่อยๆ ไม่เขาคิดว่าพูดมากทำไมไม่ทำงานบ้าง <laughs> นะ โอ้ ข้ามไม้กันเลยขึ้นอยู่ได้สนะ โอ้ยหักไปแล้วนี่นะ
มันมีไม้ มันมีไม้ ทุกคน
ลองมาดูต้นที่สองนี่ เอ็ดโอ้ แหงดีอยู่เด้สนะ ได้เรื่องได้เรื่อง เนาะ
คือบ่แวดเลยเนาะคันบ่แวดแบกแต่เช้าเลย แล้วแล้ว
เถือมาพอผู้สาวลาว ก้นมันพี่น้องเอ้ย เอาได้พี่น้องเอ้ย นี่คือเจ้าของสวนพี่น้องเอ้ย เป็นได้มันปีนี้
ก็ถือว่าใหญ่งามเนาะ
ใหญ่งามอยู่
ปีแรกที่เฮ็ด
ได้หลาย
ได้หลายเติบ
มื้อนี้ขายจากรถแล้วมื้อนี้นะ
สองรถ
หากก็จะเป็นรถคันที่สอง
รถที่สอง
อันนี้จะเป็นรถคันที่สองเลย
คันที่
น่าจะประมาณได้
แม่นน่าจะประมาณได้ประมาณ7 หรือ 8 ต้นนี่แหละแต่ว่า
7-8
สองคัน
เสียดายหมองที่ว่าเพิ่นโพสต์ลงเฟซว่า10,000บ่แม่นโตหนึ่งโตหนึ่งราคาล้านเอ็ดล้านสองแต่พัดว่าไปขายอยู่บ่อนโรงงานเพิ่นพัดไล่ให้ราคาล้านห้า
ราคามันจะตกเนาะ
10,000เลยไม่
ล้านห้าล้านห้าล้าน5,000กีบ
เพื่อนนี้นะทุกคนมีแต่อันผู้หญิงเนาะส่วนหลายนะ
แม่นมีแต่ผู้หญิงผู้ชายมีผู้เดียว
นี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาช่วย
ผู้ใดสนใจอยากมาช่วยก็มาช่วยเด้อเด้ออยู่ประเทศลาว
ประเทศลาว เมืองปักสันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านไหนก็
เมืองปากซันนั่น
บ่แน่ใจคือ
แขวงบริคำไซ
เอาแนะนำชื่อได้น้องละ
โดยสบายดีน้องน้องมีชื่อว่าดาเนาะอันซื้อเล่นกับซื้อดาจังใดก็ฝากติดตามออนช่องของน้องเด้อเด้อน้องก็เฮ็ด YouTube คือกันช่องชื่อว่าช่องน้องดาสาวลาวเนาะอย่าลืมไปติดตามกด Subscribe เนี่ยเด้อทุกคนจังใดก็ฝากติดตามนำ
เขียนเป็นภาษาไทยบ่
แม่นเป็นภาษาไทยน้องดาสาวลาว แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปหน้าปกเลย
แม่นเนาะ
โดย
โอเคได้อทุกคนเลยฝากติดตามน้องเพิ่นเด้อกำลังเฮ็ดช่องใหม่ๆพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ของเมืองปักสันเฮาถือว่ากำลังเฮ็ดฝึกเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมไปกดติดตามเด้อพี่ๆน้องๆผู้นี้เราเป็นเอื้อยเจ้าของสวนมันเนาะซื้อจังได๋ก็
ซื้อฟ้า
คือว่าได้ยินข่าวว่าเฮ็ดช่อง YouTube แม่นบ่
แม่น
ชื่อช่องว่าจั่งใดนี่
ชื่อช่องว่าน้องฟ้าสาวลาวเนาะ ตัวทางหน้าคือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วกะทางหลังจะเป็นภาษาไทยเนาะ ว่าน้องฟ้าสาวลาว โอ้ ไปติดตามให้แหน่เด้
อ โอเค ทุกคน เดี๋ยวข้อยสิขึ้นชื่อช่องน้องเพิ่นขึ้นให้เนาะ ถือว่ามื้อนี้ข้อยได้มาช่วยยกมันถอนมันพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นครั้งแรกของข้อยนะที่ได้มาลองเบิ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเดินทางไปขายมันบัดนี้นะ เพราะว่าบางอย่างนี่เฮาไปขายได้ประมาณโตน 1 ล้านปลาย ก็ได้ทุกคน ในตอนนี้เฮาก็มาฮอดลานมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเบิ่งนำกันว่ามันเฮาสิได้จักโตนบัดนี้ ไป คือตอนนี้ทางรถทางอันนั้นก็ถืกอยู่ 5 โตนปลายพี่น้อง เฮาสิไล่ลบออกเนาะ นี่บรรยากาศของลานมันเขาเจ้าเนาะ ก็เป็นลานใหญ่พอสมควรเด้พี่น้อง กองจนพู้นอยู่พี้แม่นมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเบิดเลยเด้ อ๋อ คือคนลบ บวกลบคูณหารแล้วก็จะเหลืออยู่ 3 โตน 500 ปลายกิโลนะทุกคน ข้อยสิถามเอง เป็นอะไร ขายมันมื้อนี้รวมได้ประมาณจักล้าน
มื้อนี้หวา มื้อนี้ได้แต่ประมาณ 6 ล้านปลาย หน่อยนึงนี่แหละ
ถือว่าเบิดมื้อนี่ทุกคนเอ้ย หาเงินได้ 6 ล้านปลายเนาะ อันนี้ 3 ล้าน อันนี้นะ เอาไปขายบางอย่างนี่
ขายเมื่อกี้เนาะ อันนี้ทุกคน